สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Jesus Disciple มีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ในพระธรรม2โครินธ์บทที่3ข้อที่18ได้กล่าวไว้ว่า แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว จึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า และตัวเราก็เปลี่ยนไป เป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนสำคัญของชีวิต ที่จริงแล้ว หากปราศจากการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่มีวันมีความสุขกับชีวิตอย่างแท้จริง รวมถึงการเป็นทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเป็น บทเรียนที่ยิ่งใหญ่อีกบทหนึ่งที่พระเจ้าทรงสอนเราก็คือ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำได้ ทรงช่วยทำให้เรานั้นเติบโตและเป็นผู้ใหญ่ได้ ซึ่งการเติบโตนั้นเกิดขึ้นเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมและใกล้ชิดกับพระองค์ เมื่อเราใช้เวลาอ่านและศึกษาพระคำของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเรากำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพระฉายของพระองค์ ในความงดงามที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และจากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง ตลอดชีวิตของเรานั้น พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงเราในระดับหนึ่ง จากสง่าราศีหนึ่งไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่ง นอกจากนี้ พระองค์ยังคงทรงทำงานร่วมกับเรา และช่วยให้เรานั้นเติบโตมากขึ้น จากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง โดยค่อยๆเป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้น และนี่ก็หมายความว่าพระองค์จะทรงทำให้เราเริ่มสังเกตเห็นสิ่งต่างๆ ในพฤติกรรมของเราที่บางทีเราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเคยเป็นคนที่รุนแรง และใช้คำพูดอย่างไม่ถูกต้อง ชอบตัดสิน และวิพากษ์วิจารณ์ หรือมีการแสดงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสม ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าในการดำเนินชีวิตของเรา มีบ้างไหมที่เป็นคนที่ชอบชวนทะเลาะ ตัดสินคนอื่น โกรธ หรือบางครั้งก็มีปากเสียง หลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงเข้ามาตรัสในใจว่าให้ไปขอโทษเขา บางครั้งตัวของเราเองก็มีความคิดที่ขัดแย้งหรือตรงกันข้าม คือไปขอโทษทำไม ในเมื่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เขาต่างหากที่ผิด แต่ความจริงก็คือ พระเจ้าทรงกำลังสำแดงให้เราได้เห็นถึงจุดบกพร่องในชีวิตของเรา ที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะนำออกไป เพื่อที่จะนำคุณลักษณะชีวิตที่ดีของพระองค์เข้ามาใส่แทนที่ ดังนั้นเราควรที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าให้พระองค์เข้ามาช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงนี้ พระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงส่องความสว่างของพระองค์ลงมาในพื้นที่ในชีวิตของลูกเพื่อที่ลูกจะรู้ว่าลูกจะต้องเปลี่ยนแปลงและที่ลูกเองก็รู้ว่าพระองค์เท่านั้นที่ทรงสามารถเปลี่ยนแปลงลูกได้ลูกขอพึ่งพาในพระคุณและกำลังของพระองค์เพื่อช่วยเหลือลูกในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพยายามที่จะทำให้ตัวเราเองนั้นสมบูรณ์แบบ หรือการได้รับความรักและการอนุมัติจากพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรักเรามากเกินกว่าที่จะให้เราเป็นเหมือนอย่างที่เราเป็นอยู่นี้พระเจ้าทรงแสดงให้เราได้เห็นด้านหนึ่งในชีวิตของเราที่ต้องเปลี่ยนแปลงและพระองค์ทรงทำสิ่งนั้นด้วยความรักพระองค์ทรงรักเรามากพอที่จะช่วยให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งมันง่ายที่จะหงุดหงิดกับตัวเองและคิดไปเองว่าเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยเราเคยนิสัยไม่ดีและมีข้อบกพร่องด้านบุคลิกภาพที่ดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้แม้แต่พระเจ้าก็เป็นไปไม่ได้และนั่นไม่ใช่ความจริงเลย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการไม่ยอมแพ้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองนั้นตกต่ำที่สุดพระเจ้าทรงกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อช่วยเหลือเราให้เราได้เปลี่ยนแปลงและก้าวไปสู่ระดับใหม่อย่าลืมว่าการเติบโตทางฝ่ายวิญญาณเป็นกระบวนการไม่มีใครทำได้ในช่วงข้ามคืนแต่ทีละเล็กทีละน้อยพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงเราและทำให้เราเป็นเหมือนอย่างที่เราควรจะเป็นพระองค์ทรงทำให้เราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นนะคะ